อย่างที่บอกออปชันไม่เหมือนหุ้นออปชันไม่ใช่หุ้นออปชันไม่ใช่ฟิวเจอร์ออปชันก็ไม่ได้เทรดได้ตลอดเวลา หรือไม่ใช่ Product ที่ดีที่สุดตลอดเวลาออปชันจะเหมาะกับช่วงที่ตลาดผันผวนมากๆ แปลกไหมคือเราจะชอบเทรดหุ้นอ่าชอบเทรดในช่วงที่ตลาดผันผวนน้อยแล้วเป็นเทรนด์แต่ออปชันเนี่ยถ้าตลาดสะบัดขึ้นสะบัดลงเยอะๆออปชันจะ make money ในขณะที่หุ้นหรือฟิวเจอร์จะไม่ make money ฉะนั้นช่วงที่ผันผวนน้อยควรเล่นหุ้น ควรเล่นฟิวเจอร์ ช่วงที่ผันผวนมากควรเข้าไปเล่นออปชันครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ <laughs> โอเค ขอถามช่วงภาวะหุ้นช่วงสงกรานต์เลยแล้วกันค่ะพี่นิพนธ์
ครับ ครับ
พี่นิพนธ์มองยังไงคะจะ
มองยังไงเหรอมองว่าตลาดก็อยู่ในช่วงของการ rebound อยู่นะครับ
ค่ะ
ยัง rebound ไม่จบนะครับก็ยังสามารถขึ้นต่อไปได้นะฮะ
ขึ้นต่อนะคะ
ขึ้นต่อได้อยู่นะครับแต่ขึ้นก็ไม่ได้มีแรงอะไรมากมายนะฮะ
อืม
นะครับเป็นลักษณะของการเลือกขึ้นเป็นรายตัวแล้วต่อจากนี้นะครับ
ค่ะ เป็นรายตัว
ใช่เป็นรายตัวแล้วนะครับ
เป็นตัวไหนบ้างคะ
คือเราจะเห็นว่าหุ้นที่ขึ้นอาจจะเริ่มจะเริ่มแบบว่าอ่าบางตัวขึ้นบางตัวลงแล้วนะครับขึ้นขึ้นลงลงแล้วไม่ไม่ได้เป็น
ค่ะ
trend trend นั่นแล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แถวๆนี้นะครับไม่ได้บอกนะว่าว่าว่ามันจะลงแรงนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างมากก็จะลงไปหนึ่งห้าสามศูนย์แล้วก็จะกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งทำนองเนี้ยดังนั้นตลาดหลังสงกรานต์ก็คือถ้ามองจากสงกรานต์ไปถึงปลายเดือนเมษาเลยก็จะเป็นขึ้นนะครับแต่หลังจากเปิดสงกรานต์มาอาจจะมีย่อก่อนเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
นะครับตลาดจะเป็นการ rebound ขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
ขึ้นต่อได้อยู่นะ
ใช่ครับ
ค่ะอย่างนี้หุ้นรายตัวที่พี่นิพนธ์มองอะค่ะ
เรายังดูกลุ่มนี้อยู่นะครับ ไอ อาร์ พี ซี อะไรพวกนี้นะครับ
ไอ อาร์ พีซี
คือหุ้นที่เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับเรายังแนะนำว่ายังถือได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ไอ อาร์ พี ซี นะครับปตท.สผ.นะครับพวกกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีนะครับ
อ๋อ ยังถือได้อยู่
ยังถือได้อยู่นะครับ
ค่ะ
ยังอยู่ในกลุ่มพวกนี้อยู่นะ
ค่ะ
เพราะกลุ่มพวกนี้ตอนนี้กำลังทำให้เซ็ตเป็นไปตามกลุ่มพวกนี้อยู่นะครับปตท.นะครับปตท.สผ. พี ที จี ซี นะครับ
อืม
พวกนี้นะครับกำลังจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มหรือเปล่าที่จะเป็นขึ้นไปได้ดีๆนะครับอาจจะไม่ได้เปลี่ยนสีก็เป็นแนวโน้มขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ก็ rebound ได้ดีๆนะครับ
อืม แล้วกลุ่มแบงค์ล่ะคะวันนี้ก็ซื้อขายหลายตัวเหมือนกัน
แบงค์นี่ก็คือก็ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็วันนี้น่าจะมีวันนี้แบงค์ปรับฐานไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้
แบงค์
อินเด็กซ์ปรับฐานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชนแนวต้านหลายๆตัวนะครับ
อื
อ่าก็คิดว่าขึ้นมารับผลกำไร การประกาศผลกำไรไตรมาสหนึ่งแล้วก็จะลงนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
จะลง
มากกว่าเพราะขึ้นมาก่อนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นมาก่อนปรากฏว่าเงินออกมาก็อาจจะลงนะครับ ก็คงไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าสินเชื่อในไตรมาสต่อไปจะสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะครับ
อืม ได้ค่ะทีนี้ตัวตัวทีเฟกล่ะคะ
ส่วนทีเฟกนะครับ ส่วนทีเฟกก็จริงๆในแถวๆนี้นะครับก็ยังเป็น เป็นของการ rebound ขึ้นมานะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมีการปรับฐานได้อยู่นะครับทีเฟกก็เป็น
ค่ะ
sideway อยู่ในกรอบของ หนึ่งพันสิบ นะครับกับ หนึ่งพันยี่สิบแปด นะฮะ
อืม
ตัว M นะครับ
ค่ะ หนึ่งพันสิบกับหนึ่งพันยี่สิบแปดนะคะ
ใช่ใช่
อืม ทองคำล่ะคะพี่นิพนธ์
ทองคำนะครับ ทองคำนะครับ ทองคำนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นนะครับในวันนี้นะครับ นะครับ
วันนี้นะคะ
วันนี้มีสิทธิ์คืนนี้มีสิทธิ์ขึ้นนะครับให้ดู stop loss ที่
อืม
หนึ่งหนึ่งเก้าสองจุดห้า
ค่ะ
นะฮะ หลุดหลุด หนึ่งหนึ่งเก้าสองจุดห้า stop loss นะครับทองคำมีสิทธิ์ขึ้นคืนนี้นะครับ
อ๋อคืนนี้จับตาเลยนะ
ใช่ครับ จับตาเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะแล้วเออพี่นิพนธ์อยากให้ช่วยฝากอะไรถึงนักลงทุนช่วงหลังสงกรานต์สักนิดนึง
เขาก็อย่าเพิ่งอะไรมากสงกรานต์ไปทำบุญนะครับก็เป็นปีใหม่ของเราทำจิตใจอย่าไปกังวลกับหุ้นมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหุ้นอยู่จะถือไว้นะครับจะขายไปบางส่วนสำหรับตัวที่มันขึ้นมาเยอะๆอะไรก็แล้วแต่นะครับทำได้หมดนะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ทำอะไรแล้วให้สบายใจนะครับ แล้วปีใหม่มาแล้วก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับ ก็ขอให้นักลงทุนประสบความสำเร็จนะครับในการลงทุนทุกคนในปีใหม่ของไทยนะครับ
ค่ะ อ๋อได้พี่นิพนธ์มีอัดเทปต่อใช่ไหมคะเนี่ย
นะครับ ใช่ครับ
อ๋อ <laughs> โอเคได้ค่ะพี่
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ